คิดอย่างไรกับผู้ชายเจ้าชู้ใช่ไหมคะจริงๆแล้วผู้ชายเจ้าชู้อิ๋วชอบนะคะมีเสน่ห์ดี ถ้าแฟนอิ๋วเจ้าชู้ใช่ไหมคะอิ๋วจะมีวิธีจัดการยังไงใช่ไหมอิ๋วว่าอิ๋วก็คงจะไม่ จริงใจกับเขาอะค่ะก็คงจะแค่คบเล่นๆคุยๆกันไปเรื่อยๆมากกว่าที่จะมาจริงจังและจริงใจค่ะ วิธีบริหารเสน่ห์ของอิ๋วเหรอคะไม่มีอะไรยากค่ะก็เป็นตัวของตัวเองค่ะแล้วก็ยิ้มง่ายยิ้มเข้าไว้ค่ะ โอ้ยหนุ่มๆขายขนมจีบเยอะไหมหรอไม่ค่ะไม่เยอะไม่เยอะค่ะ ทำอย่างไรถึงจะพิชิตใจอิ๋วได้เหรอคะไม่ยากเลยค่ะก็จริงใจก็พอดูแลอิ๋วให้ดีก็พอค่ะรับรองเอาใจอิ๋วไปเลยค่ะ
Bonheur de t'avoir rencontré. Oui, je l'avoue, j'ai succombé à ton charme, à la chaleur de ta voix, à tes baisers si doux, victime de ton pouvoir magique. Je me sens à présent nostalgique.
Séquence souvenir. Instant de plaisir. Moment partagé. Bonheur de t'avoir rencontré.